ไผ่เนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งไผ่ให้มีอัตราการงอกที่สูง แล้วก็มีกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรง การเลือกกิ่งไผ่สำหรับที่จะไปชำจะต้องไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงละลายกับน้ำตัวนี้เราเตรียมน้ำมา 5 ลิตรนะครับเราก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ย100 กรัมตัวกิ่งไผ่จะดูดเอาน้ำตาลทรายเข้าไปด้วยนะครับก็คือจะเป็นอาหารในเรื่องของช่วยให้มีการงอกได้เร็วขึ้น หลังจากนั้นให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นกิ่งไผ่ส่วนปลายของกิ่งไผ่เนี่ยเราจะใช้ถุงพลาสติกใสครอบ จากนั้นให้เรานำไปแช่นะครับ เราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาที เราก็จะนำมาชำลงถุงนะครับ ในขั้นตอนการเอาดินใส่ถุงนะครับ เราแบ่งเป็น 4 ส่วน ก็คือเราจะใส่ประมาณ 1 ส่วนก่อน ใส่ดินเข้าไป 1 ส่วน แล้วนำกิ่งไผ่เข้ามาใส่ จากนั้นค่อยใส่ดินให้เต็ม การใส่ถุงนะครับ เราควรที่จะทำให้แน่น แล้วก็ตั้งกิ่งให้ตรง หลังจากที่เราลงถุงชำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็รดน้ำเราจะเก็บไว้ในที่ร่มลำไร ควรที่จะรดน้ำเป็นประจำทุกวัน ซึ่งระยะเวลาในการชำเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วัน ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ ข้อดีของการชำกิ่งไผ่นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทำได้ง่ายสะดวกในการปฏิบัติงาน สามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมาก เวลานำไปปลูกเนี่ยไผ่จะมีการเจริญเติบโตที่เร็ว แล้วก็สามารถที่จะให้หน่อที่ใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในการขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งนะครับ จะใช้เวลาในการชำไม่นาน เมื่อกิ่งไผ่มีรากงอกขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย เราสามารถที่จะชำได้กับกิ่งไผ่ทุกชนิดสำหรับเทคนิคการชำกิ่งไผ่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ